ดีครับผู้หญิงในชุมชนเขาแล้วจากหัวจากสวนแล้วจากไร่จากนาเขามาซอยกัน เอ้ยถางป่าหนามทุกคนเฮ็ดความสะอาดบริเวณรอบเขตวัดทุกคนเห็นบ่ไกลวัดนะเนาะ เพิ่นมาเฮ็ดความสะอาดกันทุกคนมาถางป่าดงคงไผ่ทุกคนมีแต่ป่าหนามนี่เนาะ ป่าหนามหลายหลายทุกคนแต่มีแต่ผู้หญิงนั่นแหละคน ผู้สูงอายุล่ะเขามีครอบครัวกันทุกคนล่ะทุกคนเขาก็มากันรวมแรงรวมใจกันมาถางป่า นี่เป็นป่าหนามก็ขึ้นเองโดยธรรมชาติเมื่อวานเพิ่นก็ถางทุกคนมันปูน เพิ่นถางอยากขุนมาก็ได้มาหลายอยู่มาฮอดนี่ทุกคน มื้อนี้เขาก็เริ่มมาถางแล้วทุกคนนั่นบอก ก็ได้หลายทุกคนก็มีหลายคนอยู่จักคน ทั้งหุ่นจักคนเนาะทั้งหุ่นหนึ่งสอง สามสี่ ทั้งหุ่นหาคนทุกคนบังปลาน้ำบังปลาน้ำ ทั้งหุ่นหาคนแล้วก็ทั้งนี้อีกหนึ่งสอง สามสี่ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดโอ้โหหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดทั้งนี้สิบเอ็ดคนทุกคน ทั้งหุ่นห้าคนก็เป็นสิบสองคนทุกคน ก็หลายเลยทุกคนก็พามาเฮ็ดนี่ เป็นชุมชนก็พากันมาเฮ็ดกันเองทุกคนก็พากันรวมแรงรวมใจเนาะ อืม
นี่มันเคยจะออกก็ไป
มารวมแรงรวมใจมาซอยกันเฮ็ดให้มันแบบมันดูดีขึ้นนะทุกคนให้มันดูดีให้มันสวยงามขึ้นเนาะ เพราะว่าอันนี้ ก็ถือว่าดีเด้ทุกคนแล้วจากหัวจากสวนก็พากันมาเฮ็ดเล่นเพราะว่าบริเวณนี่มันก็บริเวณวัดเนาะใกล้เคียงวัด ถ้าเฮ็ดให้มันสะอาดมันสวยงามมองแล้วก็มันก็สบายตาสบายใจเนาะเพราะว่าต้นไม้อันนี้ก็เป็นแต่ต้นหนามทุกคนโอ้ยหนามเขานี่สุดยอดตอนเขาเป็นๆตอนเขายังบ่ตายนะบ่ปานใดทุกคน พอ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  พอใบเขาหล่นลงมาทุกคนพอเขาแห้งๆในน้ำเขาจะแข็งนะปุ้ย สุดยอดของความเจ็บปวดเลยต้นหนามอันนี้เขาเอิ้นไม้ยี ยีลาหรือยีราฟหรืออหย่างจักอย่างล่ะทุกคนสุดยอดสมัยก่อนบ่เคยมีเลยนี่นี่จะเข้ามาจังไดทุกคนเต็มไปหมดเลยทุกคน อืม น้ำท่วมจังใดก็บ่ฮู้จักตายทุกคนน้ำท่วมแล้วจักเท่าใดเดือนสามเดือนสี่เดือนเขาก็บ่ตายทุกคน พอน้ำลดลงมาเขาก็ขึ้นของเขาเอง โอ้ยว่าสุดยอดอีหลีต้นน้ำอันนี้ นี่ หาลางเทื่อก็หลวงพี่หลวงพ่อในวัดเพิ่นก็มาตัดเด้ทุกคน อันนี้มาปีนี้ก็เห็นญาติโยมไปเป็นส่วนมากมีแต่ผู้หญิงทุกคนเขาก็มีครอบครัวกันทุกคนแล้วล่ะ เขาก็มารวมแรงรวมใจกันเนาะมาเฮ็ดความสะอาดให้มันสวยงามให้มองแล้วให้มันสะอาดตามันเบาบางตาเนาะทุกคน ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีอยู่ นี่พาเพื่อนๆมาชมในบัวแดงที่ผมปลูกไว้ทุกคน ผมจะดึงภาพมันบ่ทุกคนก็แตกช่อดอกบานสะพรั่งเลยสีแดงมันบ่ทุกคนมองเห็นบ่ นะก็แตกช่อดอกบานสะพรั่งเลยแล้วผมก็เอามาปลูกเพิ่มอีกหลายต้นอยู่ทุกคน เดี๋ยวต่อไปเขาจะขึ้นมาเต็มนี่แล้วล่ะทุกคน เออก็บ่ได้เสียหายดอกก็มีนั่นล่ะคนในชุมชนเขาก็มาดึงเอา ยอดบัวไปแกงใส่ปลาดุกแกงใส่ปลาคอก็หลายคนนั่นล่ะทุกคนแต่ว่าเพราะความสวยงามของเขาดึงเอาไปเขาก็ยังมาสวยงามคือเก่าเขาก็ยังขึ้นปูดปูดปูดเห็นบ่ก่อหนึ่งก่อหนึ่ง ช่อดอกก็แตกขึ้นมาเป็นสิบสิบช่อเลยทุกคน เออขนาดมีคนมาดึงเอาไปแล้วก็ยังแตกขึ้นมาไวไวทุกคน เออ ก็แปลกเนาะเขาขึ้นมาไวแฮงอีหลีทุกคน นี่แล้วผมไปหาป่ามาเนาะ ก็เห็นคนในชุมชนเป็นผู้หญิงเข้ามาซอยกันพัฒนาในบริเวณพื้นที่เอ ขอบตลิ่งเขตวัดนี่ทุกคนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ดีเนาะบรรยากาศดีๆจั่งซี้วิถีชีวิตคนบ้านนอกคนชนบทเฮาก็ ดีเด้ทุกคนแม่นบ่ ก็ได้ถ่ายให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะ คนบ้านนอกวิถีชีวิตคนบ้านนอกเฮามีหยังก็ร่วมแรงร่วมใจ เพราะว่าเขาแล้วไร่แล้วนากันแล้วเนาะทุกคน ก็เลยพาเพื่อนๆมาเบิ่ง ผมก็มาแต่ไปใส่ปุ๋ยหมักถั่วดินทุกคนแล้วก็แวะไปยามรอบน้ำ ให้เพื่อนๆได้เบิ่งว่าทุกคนปลาช่อนโตบักใหญ่เลยทุกคนยาวศอกกว่าทุกคน ยาวศอกกว่าทุกคนประมาณเกือบเกือบกิโลละ ผมไปยามรอบมาแล้วก็แวะไปใส่ปุ๋ยหมักถั่วดินน้ำทุกคนนี่ นี่ปลาอันนี้ก็ติดรอบทุกคนมีปลากดน้ำเนาะ มีปลากดทั้งหมดผมนับได้เจ็ดตัวมั้งแล้วก็มีปลาดุกปลากระแยงน้ำทุกคนเห็นบ่ ได้ปลาช็อกเกอร์มาน้ำทุกคนตัวหนึ่ง ก้อนหน้านี่ผมเคยได้ทุกคนตัวหนึ่งก้อนหน้านี่ผมก็เคยได้ช็อกเกอร์ตัวหนึ่งผมเอาไปปล่อยไว้เนาะทีนี้ผมจะเอาไปปล่อยทุกคนผมจะเอาไปปล่อยให้เขาเป็นหมู่กันอีกตัวหนึ่งทุกคน เออผมจะเอาเข้าไปปล่อยอีก ให้เขาเป็นหมู่กัน เห็นบ่กับปลาก็เลยหลายละหมานอยู่ทุกคน ไปหาปลามาเห็นคนในชุมชนเป็นผู้หญิงกับผู้สูงวัยเขามีครอบครัวกันหมดแล้วก็พากันมาพัฒนาพื้นที่วัดให้มันดูดีให้มันสวยงามขึ้นให้มันสะอาดหูสะอาดตาขึ้นสิ่งที่ดีก็อยากให้เพื่อนได้รับชมเนาะสิ่งดีๆจากการร่วมมือของคนในชุมชนเฮาก็พากันเฮ็ดพากันอิหยังขึ้นเห็นบ่ทุกคน ก็ถือว่าดีพาเพื่อนๆมาเยี่ยมชม คลิปก็บ่ยาวดอกทุกคนคลิปหกนาทีเนาะก็มาเล่นสั้นมื้อนี้แค่นี้เด้อฝากกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามนะครับ สวัสดีครับผม